สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาต้อนรับด้วยต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเพื่อนบ้านค่ะ ต้นนี้อายุกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ลำต้นสวยงามมากเลยค่ะ และปีนี้ออกผลพราวไปทั้งต้นเลยนะคะ ขอบคุณพี่เพื่อนบ้านใจดีนะคะ ให้แหม่มลดาเก็บมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยค่ะ ผลของมันนะคะมียางเยอะมากนะคะ แหม่มลดาก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนเพื่อจะมาให้ละเอียดค่ะ จะใช้เครื่องปั่นหรือสับให้ละเอียดก็ได้นะคะ ผลช่วยฆ่าเชื้อแก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด พอกดับพิษ และก็ยังช่วยขับปัสสาวะด้วย ส่วนเมล็ดก็ช่วยอาการเนื้อหนังชา ในโรคเรื้อนนะคะ แก้ตาปลา แก้โรคผิวหนังกลากเกลื้อน แก้เนื้องอก บำรุงกระดูก บำรุงไขข้อ บำรุงเส้นเอ็น บำรุงผิวหนังไปจนกระทั่งถึงช่วยในการบำรุงกำลังด้วยค่ะ ปั่นละเอียดแล้วนำมากรองนะคะ ก่อนนำไปต้มนะคะ กับน้ำตาล แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอยนะคะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้าด้วยค่ะ ใบของมะม่วงหาวมะนาวโห่ช่วยลดอาการปวดหู บรรเทาอาการเจ็บคอร้อนใน แผลในช่องปากได้อีกด้วยนะคะ ใช้ต้มดื่มบำรุงกำลังค่ะ ไม่ควรทานขณะท้องว่างนะคะ แล้วก็ไม่ควรทานเป็นจำนวนมาก แล้วก็ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เพราะมีโพแทสเซียมสูง อาจมีผลทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ